ทุกคนจะบอกอุ้มตลอดว่าเป็นผู้หญิงที่ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งมันก็เลยทำให้เราอะไม่ได้คิดระแวดระวังหรือสงสัยหรืออะไรใดทั้งสิ้นในความสัมพันธ์ของเราสองคนสุดท้ายมันมาเจอ เรื่องที่มันทำให้เราเหมือนตกมาจากสวรรค์เรากลัวที่จะออกไปจะต้องเจออะไรวะพี่สี่สิบแล้วนะคนจะมาพูดให้เราฟังออกไปทำงานใครจะจ้างแก่แล้วจะเล่นบทอะไรไปเล่นแม่เหรอรับได้เปล่าทำไมเราถึงคิดว่าเราไม่มีศักยภาพมากพอที่เราจะกลับมาทำงานและยืนด้วยลำแข้งของตัวเองทำไมเราต้องเอาชีวิตของเราไปผูกไว้กับคนคนหนึ่งซึ่งเราอยู่ตรงนั้นมันอยู่ไม่ได้อีกแล้วมันไม่มีความสุขอีกแล้ว
อืม
ในเมื่อเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้วเราไม่สามารถที่จะย้อนกลับไปแก้ไขอะไรได้แล้วบ้านเขาอยู่เชียงใหม่ safe zone เขาอยู่เชียงใหม่เพื่อนเขาอยู่เชียงใหม่สังคมโรงเรียนทุกอย่างก็อยู่เชียงใหม่ทำไมมาม่าต้องย้ายบ้าน
ตอบเขาว่า
บ้านพังลูกป๊าป๊าต้องอยู่ซ่อมบ้านบ้านเรามันกำลังจะพัง
ไหวไหม อยู่ต้องไหวนะ อยู่ต้องไหว